สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก วันที่เสียงโครมสนั่นกลางเมืองโคราช เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล โรงแรมรอยัลพลาซ่า หนึ่งในโรงแรมที่คึกคักที่สุดในยุคนั้น ตั้งตระหง่านกลางใจเมือง เป็นศูนย์กลางของนักท่องเที่ยวและนักเดินทางที่มาเยือนนครราชสีมา ทว่าเช้าวันนั้นทุกอย่างกลับพังลงในพริบตา เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ตึกทั้งหลังพังครืนลงมา เสียงปูนแตกกระจายดังก้องไปทั่วเมือง ตามด้วยเสียงหวีดร้องของผู้คน ฝุ่นควันฟุ้งกระจายปกคลุมทั่วบริเวณ เศษเหล็กปะปนกับปูนกองทับกันสูง นี่คือซากปรักหักพังที่ฝังร่างผู้คนไว้ข้างใต้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าพื้นที่ทันที แต่สิ่งที่พวกเขาเผชิญคือภาพที่ยากจะลืมเลือน เสียงคร่ำครวญแผ่วเบาดังออกมาจากช่องเล็กๆระหว่างกองอิฐ พวกเขารู้ดีว่าทุกนาทีคือการแข่งขันกับความตาย บางคนรอดชีวิตด้วยปาฏิหาริย์ พวกเขานอนแน่นิ่งใต้ซากอาคารท่ามกลางความมืดมิดและฝุ่นควัน บางคนต้องฟังเสียงเพื่อนร่วมงานหรือคนที่รัก ค่อยๆเงียบหายไปทีละคนอย่างสิ้นหวัง ภารกิจกู้ภัยดำเนินไปตลอดหลายวัน และสุดท้าย ยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย ผู้บาดเจ็บมากกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความโศกเศร้า ครอบครัวนับร้อยต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ การสอบสวนเปิดเผยสาเหตุอันน่าตกใจ โรงแรมรอยัลพลาซ่าถูกดัดแปลงผิดกฎหมาย มีการเพิ่มเติมชั้นดาดฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เสริมโครงสร้างรองรับน้ำหนักที่ผิดพลาด และเปลี่ยนตำแหน่งเสาค้ำยันสำคัญ ราวกับฝังระเบิดเวลาไว้ภายในตัวตึกนั่นเอง เวลาผ่านไปกว่า สามสิบ ปี บริเวณที่เคยเป็นโรงแรมรอยัลพลาซ่ากลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า ไม่มีอาคารสูงตระหง่าน ไม่มีผู้คนสัญจรไปมาอย่างคึกคักอีกต่อไป พื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต กลับเหลือเพียงความว่างเปล่าและร่องรอยของความทรงจำ